เค รีวิวน้องโกลันหน่อย
น่ารักนะพี่โกรันเลยคือหนึ่งน่ารักสองคือเก่งคือเห็นเห็นอย่างนั้นผมไม่ค่อยได้ชมนะแต่จริงๆเขาเก่งนะเพราะว่า
เดี๋ยวก็ร้องไห้พูดอย่าซึ้งมากนะ
ผมชอบอ่ะผมชอบชอบแกล้งให้ร้องไห้แล้วเวลาร้องไห้ทุกทีอะหลังกล้องมันชอบบอกหนูขอโทษนะคะที่หนูร้องไห้แล้วพี่โดนด่าหนูขอโทษวันหลังหนูจะเข้มแข็งกว่านี้
อ่าแนะนำตัวหน่อย เป็นใครอะไรยังไงที่ไหนยังไงกับกล้องนิดนึง
สวัสดีค่ะโกลันค่ะ เป็นเอ่อนักศึกษาค่ะ
เรียนที่ไหนจ๊ะ
จุฬาค่ะ
ปีอะไรจ๊ะ
ปีโป้ค่ะ
นี่เป็นไงปีโป้ปีโป้เป็นไง
หนู อย่าไปอยู่กับมันเยอะ
ปีโป้
ถามตอนนี้น้องโกลันทำอะไรอยู่บ้างคะ สอนบัลเล่ต์ด้วยเหรอ สอนบัลเล่ต์ด้วยเหรอ
สอน
อ๋อเหรอ มีสอนบัลเล่ต์แล้วก็ทำอะไรอยู่
เรียนด้วยสอนด้วยแล้วก็มีรับงานรีวิว
แล้วก็ influ ท่านหนึ่ง ตอนนี้เป็น
ใน influ
influ แล้วอาถามต่อ ทำงานกับพี่นิกกี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วคือสนุกแล้วหนูก็ได้เรียนรู้จากบริษัทพี่นิกกี้เยอะมาก
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าอยากให้พูดถึงพี่นิกกี้นิดนึง
หนูก็นับถือเขาค่ะรักเพราะว่าเขาแบบ
มึงมีคนนับถือด้วยดีใจด้วยนะ
เขาเขาให้งานหนูแล้วก็แบบช่วยผลักดันหนูคิดทำคอนเทนต์พี่ๆอะไรอย่างนี้ก็สนับสนุนแล้วก็เปิดโอกาสให้หนูทำอ่ะ
พี่ถามนิดนึง
เด็กที่เวลาพูดจะเป็นแบบติดทีวีนิดนึงมาใหม่เดี๋ยวเผื่อได้ไปเป็นแบบออนไลน์เมื่อกี้จะเก่งหน่อยใส่หมวกครับนะ
อันนี้ตลกหรือเปล่า
โปโปขึ้นอ่านะโปโปขึ้น
ไม่ตลกไม่ตลกฮิปฮอปไปฮิปฮอปไม่เป็นไรแม่
อ่าฮิปฮอปฮิปฮอปฮิปฮอปแล้วไงแล้วเป็นไงแบบมีเศร้าบ้างไหมอยู่บริษัทนี้
อ๋อเศร้า
เขาบอกว่าร้องไห้บ่อยมากน้องร้องไห้บ่อยมาก
บ่อยมาก
มันเครียดด้วยค่ะพี่โพใช่ใช่ก็กลัวทำงานออกมาแล้วไม่ค่อยดีเพราะว่าพี่นิกกี้เขาเป็นคน
มันเครียด
support ด้วยใน